ไปหาของอร่อยๆ กินที่งานแห่เทียนจังหวัดอุบลกันครับ
จากยโสธรมาอุบลก็แค่ปากซอย
เดินเข้ามาในงานสิ่งที่หาเป็นอันดับแรกเลยก็คือหอยนางรม
แล้วร้านนี้เขาขายหอยนางรมตัวใหญ่ๆ กันทั้งนั้นเลยครับ น้ำจิ้มเอย หอมเจียวเอย ทำกันสดๆ ใหม่ๆ ทุกวัน
ใครที่อยากกินหน้าร้านเขาก็ยำให้สดๆ ในร้านกันเลยนะครับ ดูการคนน้ำยำของเขาแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว ต่อมาเป็นพระเอกของงานนะครับ หอยนางรมตัวเป้งๆ ทั้งนั้นเลย ตัวหอยเขาเป็นหอยไทยแท้ไม่เมือกไม่คาว เป็นร้านดังในติ๊กต็อกเจ้าแม่ยำหอยนางรม ตอนดูเขายำไปน้ำลายก็ไหลไปนะครับ อดใจไม่ไหวแล้ว เห็นคนยำเสร็จแล้วตักใส่จานนึกว่าจะเสิร์ฟเลย ที่ไหนได้ เอาไปโปะหอมเจียวแบบพูนๆ โปะแบบไม่กักไม่กลัวขาดทุนกันเลยเหรอคุณพี่ มาถึงเวลาแซ่บของเราแล้ว อ้าว หมูเฟือนแย่งไปกินซะแล้ว ไม่เป็นไร ด้วยความที่เป็นสามีรักภรรยาสุดหัวใจนะครับ เรารอกินทีหลังก็ได้ แค่เห็นภรรยากินแล้วมีความสุข เราก็มีความสุขไปตามแล้วครับ พิกัดร้านก็หาไม่ยากเลยนะครับ ถัดจากร้านเจ๊แขกแหกปากมาแค่สองร้านเอง สังเกตหน้าร้านไฟสว่างๆ ป้ายสีฟ้าๆ แบบนี้นะครับ เห็นหอยตั้งเรียงกันเป็นตับๆ นั่นแหละใช่เลย